ชุนอาบาฟิลอาบายดินฟิลนี่พี่หมื่นไปเที่ยวจ้าไปกับคนที่มาทำแผงโซลาเซลล์ให้ยายไปดูสวนไปดูแบบบอกไม่ถูกแบบยายเคยไปแบบอะไรอะไรนะเอาเรียกอะไรนะ สวนสาธารณะนะ <c oughs> วันนี้คงไม่ได้ทำอีกแล้วมั้งเห็นเขาบอกว่าชวนเพื่อนยายข้างบ้านด้วยนะสงสัยไม่ว่างได้ไปบ่ไม่เห็นโทรมาเลยเพื่อนข้างบ้านยายน่ะนั่งรอเขาอยู่นัดเก้าโมงครึง่งมาถึงบ้านเขาละแหละยายนั่งอยูอย่ข้างนอก Oh, schön. Natur. Siehst du bei mir? Wie du sagst du Natur hier? Genau. Uh. Oh, mal schön, Natur. Nee. Danke, danke. ชาติเยอะมากสวยี <imprisoned> anyway, ่ส so ุชงมาชามาวิุ่ข้าวอ่ะบบปลื้มเต็นเสียชื่นชามาฟันเสียงวิ่นข้าวนี่ทำใาชอบมาปลื้มเต็นสู้เคนมาอเล ซ้ำซูซามิเน่นนี่ไม่อุ่นสระกาเต็นเนาะอีกอีระบหัดซ้ำซูซามิเน่นเนาะอินผักกิบเอาเนาะอีกกระบเช่นอินในผักกรุงดันอะไรที่เนี่ยเนี่ยเหมือนมันมีเมล็ดรวมกันในถุงแล้วเขาก็มาหวานเห็นไหมเนี่มันเหมือนธรรมชาติมากเลยอันดเดอร์ไซด์อันดเดอร์ไซด์ ค่าเข้าชมแปดร้อยบาทต่อคน,อนอดีนะเพื่อนใหญ่เขาชวนมาคนที่ดาเลียนชื่นชื่นเนาะอาบอพี่เลยนะฝ่าบาชื่นดาเลียนขั้นอุ่นเล่าแฟนต่อเนาะดอกรักเร่ โอ้สยสวยๆตรงนั้นเลยอ่ะบนปืน,ปน <c oughs> อะไรดูฝรัง่งเขาสนใจไม่สนใจดอกไม้เพื่อนยายไปสนใจอะไรมิโน่น,นไปสนใจอะไรมิด,ด,ดูดิดอกรับรีโอ รีกุดนำเกลือเขาทำนำเกลือราดโดยน้ำเกลือนะคะแล้วมันก็จะเหมือนทะเลสนใจคนละยานกันเราสนใจดอกไม้เพื่อนเขาไปสนใจอย่างอื่นเื่นเขาไปสนใจไอเนี่ยเยอะมากเลยเพื่อนเอนยตื่นตาตื่นใจ ถ้าเข้าชมเกือบ800บาทต่อคนนะขับรถมาไกลยอยู่เนอะร้อยร้อยกิโลร้อยกว่ากิโลเมตรบอเขาขึ้นไปข้างบนยายไม่ขึ้นยายก็ดูดอกไม้รอนี่เขาขึ้นไปดูข้างบน แต่ดอกไม้สวยๆนี่ไงชายหาดเหมือนมนานั่งดมกลิ่นทะเลราดน้ำเกลืออาบะเฮียอุ่นคราวอุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ย दुईै सै रमै थियो अधि अधि दाइना अब für bei der Watch für Watch Katzen in zum Zeug. Und ist das, das über 100 verschiedene Tomaten schmeckt nicht. aber die schwarzen nee, ich schätze nicht gegessen für welchen Sorgen weg möchte ich, nicht, so schmeck ich schmeck nicht. Nicht. ja ein Mango Irgendwie sehr weich. den CY vom vom Mihan weiß für die, die weiß nicht ja. aber für mich schmeckt nicht

Das ist ja auch herrlich, ne? Wie so wie so eine Kugel. Ja, Kugel. Aber verschiedene, ne? Verschiedene, ja, ähm, um, ja. was Name? Vergesst nicht. Ja. Form ja. macht das ja nicht so. Wie so ein

กับเพื่อนนะเพื่อนๆแบบไปเร็วๆมันเยอะมากเลยมันดูไม่หมดหรอกเนาะวายเย็ดวายซูฟีลอยเดินเนอะไม่ตากกันฟีลอยดฟเลย f ะ l l แล้วอาจจะ หลายๆวิดีโอเด้อเพื่อนๆมันเนี่ยเพิ่งเดินมาแค่แป๊บเดียวเองช่างมหัศจรรย์ลีกิน

ยังไม่ถึงไหนเลยเพื่อนๆเลยเขาปลูกแบบทำผสมภาษานะนะมันเขาเปิดเป็นเดือนๆนะแล้วเขาจะทำให้ดอกนั้นยังไม่บานดอกนี้บานสลับกันไปเฮียกรสนสินะอาบะอาวะติ่มด้ายไซมุด Wie, wie, wie lange öffnen wir hier? Hm? Wie, lange, wie, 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 wie viel Monate? Bis äh, Oktober. St aber Stimmt. Zeh Zeh Vierter, Zehnter oder so. Aber muss sind Blumen. Ne? Dann nicht mehr Blüten. Ja, Nein, aber du kannst dann hier kannst dir Samen holen jede Menge. Ah, ne? okay. Mm -hmm. <laughs> Weil wenn Oktober, dann andere Blumen. Ja, nimmt Oktober. Da muss man viel pflegen. เพราะว่าเขาเปิดจนหลายเดือนน่ะตั้งใจจะมาถ่ายให้เอซดูนะคะเนี่ยเป็นยายไม่มาเป็นยายแบบว่ามันต้องเดินนานเนาะเก <Okay. S 1> <Okay. S 2> ก็เลยบอกเก okay. ไม่มาให้ยายมากับเพื่อนดีนะที่เขาชวนยายมา ไปชวนข้างบ้านข้างบ้านเขาไม่ว่างเนาะก็เลยไม่ได้มาสวยอ่ะเพื่อนๆสวยจริงๆ Oh. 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 kräftig aus der Sonne. schön aber viel Arbeit in viel. Oh, das ist ครับที่เขาฟาบันนะโอ้ยกลับอรีนะเฮี่กลับไเฮี่รีอือหอมเหมือนกระเพราเลยกระเพราฝรั่งแน่เลยอืมกระเพราเลยโหระพาวะกินได้ปะเนี่ย Zo, hoog, ja. Wahnsinn. Niet met de Sense machen, dan moeten ze in de gaan. En dan is het er niet leiden. Ja, dat En ik weet hier die Sense, dan Dan moet ik de Ja, goed. Ja. maar เราจะพักกินข้าวคนเยอะมากเลยเพียงเพียงคนเยอะเดินดูก่อกนอื้อ